ซึ่งเราไม่ได้เจอผู้คนมานานแล้ว ตั้งแต่ราสิขา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มาอยู่บนเขา ลูกศิษย์ลูกหามาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมให้อยู่บนเขาเป็นเวลาสิบปีแล้ว ก็ไม่ได้เจอผู้คน ไม่ได้รับแขกมาเป็นเวลาสิบปี ดูลมหายใจของตัวเองมาเป็นเวลาสิบปีแล้ว เนื่องจากการเจ็บไข้ได้ป่วยของเรา มันเป็นมากขึ้น มันกำลังทรุดตัวลง ก็คือร่างกายของเราเนี่ยขันธ์ห้าของเราเนี่ย รูปของเรานี่แหละ บ้านที่เรามาอาศัยนี่แหละ ที่บิดามารดาให้เรามาอาศัย ก็คือขันธ์ห้า เราจะมีบาตร บาตรอยู่หนึ่งใบ ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่สมัยบวช บาตรใบนี้เราจะนึกว่า ในขณะที่เราไปบิณฑบาต มันก็เป็นความเชื่อของ ของทางศาสนา เป็นความเชื่อของ นักปราชญ์ทั้งหลาย ที่ภิกษุจะต้องออกบิณฑบาต ก็ให้ระลึกถึง มารดาของเรา ให้ระลึกถึงมารดาของเราในขณะที่เราออกบิณฑบาต เพราะว่ามารดาของเราเป็นผู้อุ้มท้องเรามาเป็นเวลาเก้าเดือน ในขณะที่เราไปบิณฑบาตในสมัยที่เราเป็นนักบวช เป็นสามเณรก็ดีเป็นภิกษุก็ดี เราอุ้มบาตรไปเนี่ยแค่ไปบิณฑบาต มันร้อน ตอนแรกมันก็เบา พอญาติโยมใส่ข้าวใส่อาหารมามันร้อนมันหนักขึ้นมันหนักขึ้น แล้วแม่เรา อุ้มท้องเรามา เก้าเดือน โดยเกิดจากน้ำของพ่อ เจาะลงไปในรังไข่แม่หมักดองอยู่เก้าเดือนแล้วออกมาเป็นเรา ออกมาเป็นเราก็คือ แล้วเราก็ไปยึดมา ไปยึดเอาบ้านหลังนี้เป็นหญิงเป็นชายเป็นบุคคลเป็นตัวตนเราเขาเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขา อันนี้คือความเชื่อของเราในสมัยเด็กๆ เราเชื่อว่าเนี่ยคือตัวเราขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวเรา เราไปยึดมันแล้ว เมื่อเรายึดขันธ์ห้ามาเป็นตัวตนของเราเสร็จแล้ว มันจะมี กามอีกห้าอย่างเขาเรียกกามคุณห้า มาเสนอเราทันที ในขณะที่เรายึดเอาขันธ์ห้านี้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อ ที่พระพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้ และตอนนี้คนกำลังเชื่อผิดๆ พระสัจธรรม เริ่มเลือนหาย หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพาน ห้าร้อยปี พระสัจธรรมเริ่มเลือนหาย นักปราชญ์รุ่นหลังเริ่มแต่งขึ้นมา จึงทำให้ท่านทั้งหลายไม่สามารถจะเข้าสู่ พระสัจธรรมที่แท้จริงได้ ยกเว้นพุทธบริษัทที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ตามร่องรอยและแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเข้าถึงพระสัจธรรมภายใน แต่พระอริยเจ้าทั้งหลาย เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสอนธรรม เพราะธรรมนั้นเป็นของละเอียด ยาก ที่ใครจะเข้าใจ ส่วนมากจะเข้าใจกันใน ตัวหนังสือ อ่านมาแล้วก็จำมา แล้วก็นำมาพูด แล้วก็ บิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่งขึ้นมาใหม่บ้าง ลบของเก่าไปบ้าง ในสมัยก่อนนั้น พระธรรมและพระวินัยมีเพียงเล็กน้อย แต่พระอริยเจ้ามีมากมายเหลือเกิน แต่ในสมัยนี้พระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าที่แตกออกมาจากนักปราชญ์รุ่นหลัง แต่งกันขึ้นมามากมายเหลือเกิน แต่พระอริยเจ้ามีน้อย เพราะอะไร เพราะเป็นความเชื่อที่ผิดผิด บางที ท่านทั้งหลายไปอ่านไปจดจำไปฟังมา แล้วก็ตรึกตรอง ว่ามันตรงกับจริตของเราแล้วเราก็เชื่อมั่นในสิ่งนั้นแล้วเราก็ไปน้อมนำไปปฏิบัติ ถ้าธรรมนั้นเป็นความจริงเป็นพระสัจธรรม เรานำไปปฏิบัตินำไปประพฤติปฏิบัติ มันย่อมเกิดผลจริง แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าศรัทธาของท่าน ว่าศรัทธาของท่านศรัทธาแค่ไหน และศรัทธาของท่านนั้นเป็นศรัทธาตถาคตโพธิศรัทธาหรือไม่ เขาเขียนไว้ว่านี่แหละเป็นพระสัจธรรมที่แท้จริง นี่แหละเราออกมาจากพระไตรปิฎก นี่แหละคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละคือพุทธวจนะ นี่แหละคือคำตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ท่านแน่ใจแล้วเหรอ ในขณะที่ท่านอ่านในขณะที่ท่านได้ยิน ว่านั่นคือ พระวาจาของพระพุทธเจ้า ในขณะที่เราบวชตั้งแต่เก้าขวบบรรพชาเป็นสามเณร เราอ่านพระไตรปิฎกอยู่ประมาณสามปี ไม่เข้าใจ หยุดอ่าน แล้วก็ล่ำลาหลวงตา ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์สมัยนั้น คือหลวงตาถมวัดเชียงทา ที่ได้สอน วิชาต่างๆให้กับเราในสมัยเป็นสามเณร เราก็ขออำลา หลวงตา หลวงตาก็ส่งเราไปเรียนกับเจ้าคณะจังหวัดหลวงพ่อใหญ่วัดกวิทซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเทพ เมื่อเราเข้าไปหาหลวงพ่อใหญ่แล้วไปกราบท่านแล้ว สุนัขรอบห้อมล้อมเต็มไปหมด เราไปอ่านข้อความหนึ่งในพระไตรปิฎกในพระธรรมและพระวินัย ภิกษุไม่ควรเลี้ยงจตุจตุรบาท เราก็ไม่เรียน นะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดถึงแม้จะเป็นพระผู้ใหญ่ ถึงแม้จะเป็น อาจารย์ แต่เราก็ไม่เรียนเพราะอะไรเพราะท่านเลี้ยงจตุบาท พระพุทธเจ้าห้ามไว้แล้วว่าไม่ควรเลี้ยงจตุบาท สัตว์ที่มีสี่ขา ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือเป็นอะไรก็ช่าง เราก็กลับไปหาหลวงตายังมีอีกไหมที่หลวงตาจะส่งให้เราไปเรียน หลวงตาถมก็ส่งให้ไปเรียนกับหลวงปู่มัง ภายหลังท่านก็ หลวงพ่อใหญ่วัดกวิดนี่เป็นมหานิกาย ส่วนหลวงปู่มังเป็นธรรมยุต ก็ส่งให้เราไปเรียนกับหลวงปู่มัง ภายหลังท่านก็เป็นอาจารย์ของ พระเทพอีกเหมือนกัน หลวงตาถมก็เป็นอาจารย์ของพระเทพ หลวงพ่อวัดกวิดก็เป็นอาจารย์ของพระเทพ และหลวงปู่มังภายหลังก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตลพบุรีแล้วก็สระบุรี แต่ตอนนั้นเราเป็นเณรเราไปเรียนกับท่านเขาว่าท่านบ้า เพราะอะไรท่านมีกุฏิแต่ท่านไม่อยู่บนกุฏิ ท่านอยู่ใต้ถุนกุฏิ ท่านกินกับหมากับแมว นั่งกิน อาหาร ฉันอาหาร มีหมาแมวมีเป็ดมีกงมีไก่มากินกับท่าน เขาว่าหลวงตามังเนี่ยบ้า ในขณะที่เราเป็นเณรเดินทางไปหาท่าน ชาวบ้านก็บอกให้ระวังท่านไม่พูดกับใคร เขาเรียกท่านเขาว่าท่านบ้า เราก็ไปอยู่ห่างๆอยู่บริเวณกุฏิของท่านแล้วก็กราบท่าน กราบ สามครั้ง แล้วก็อธิษฐานจิตหาท่าน ว่าหลวงตาถมให้ผมมาเรียนวิชากับหลวงปู่มัง เมื่อกราบท่านเสร็จท่านก็ไม่สนใจอะไร ท่านมองมา แล้วก็นิ่ง แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น ประมาณสักสามสี่ชั่วโมง ท่านก็เรียก เณร เข้ามาหาหลวงตา ก็เข้าไปแล้วก็กราบอีกวาระหนึ่ง กราบท่านสามครั้ง หลวงตาถมส่งเณรมาเรียนกับเรา เราจะสอนให้สองวิชา แล้วท่านก็สอนให้เราสองวิชา แต่เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่วิชา เราจึงกราบลาท่าน แล้วก็จากไป เดินธุดงค์ต่อ ก็ไปที่วัดอัมพวัน ไปหาหลวงพ่อจรัญ ตอนนั้นท่านยังไม่ดัง ก็ไปอยู่กับหลวงพ่อจรัญ สามเดือน หลวงพ่อจรัญก็ให้เรา สวดมนต์ทำวัด เราก็บอกหลวงพ่อจรัญอีกไม่มีประโยชน์ เราไม่ทำ หลวงพ่อจรัญก็ไล่ขับ ไล่ตีเราหลวงพ่อจรัญเป็นคนดุ ก็ไล่ตีเราเราก็ไม่ให้ตี เราก็วิ่งหนี แม่ชีก็บอกเอาอีกแล้วหลวงพ่อจรัญ กับเรา ตอนนั้นท่านยังไม่ดัง ยังไม่ดัง ยังไม่มีใครรู้จัก หลวงพ่อจรัญก็เลยถามว่าทำไมเณรถึงไม่สวด บอกว่าผมไม่สวดหรอกเพราะว่าสิ่งที่สวดเป็นการสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ ไม่มีประโยชน์และผมแปล มาแล้วว่ามันไม่มีประโยชน์ มันเป็นแค่สรรเสริญเฉยๆในศาสนาของพระพุทธองค์ไม่ใช่สรรเสริญ ไม่ใช่ขอ แต่ต้องปฏิบัติ ตอนนั้นเราเอาอายุอายุไม่มาก แค่เก้าขวบแค่นั้น หลวงพ่อจรัญก็ไม่พูดอะไร ก็บอกให้ เณร ที่นี่ไม่มีอะไรจะสอนเณร ให้เณรเดินทางต่อไป เราก็เดินทางไปที่สุพรรณไปหาลุงของเรา ลุงของเราก็พาไปฝากหลวงพ่อช่ออภินันโทฤาษีลิงขาว ให้ไปเรียนวิชาอีก หลวงพ่อช่อฤาษีลิงขาวก็สอนการเป่ายันกับเพชรให้แก่เรา แต่มีวันหนึ่ง เราไปเห็นการกระทำแล้วเราไม่ชอบ ว่าไม่ใช่ เราก็ลาออกจากหลวงพ่อช่อฤาษีลิงขาว ก็เดินธุดงค์ไปต่อ จนกระทั่ง ไปเจอร่างทรง ท่านหนึ่ง เขาให้ลูกศิษย์มา นิมนต์เรา เราก็ขึ้นไปในตำหนักทรงนั่น ในตำหนักทรง ก็มีคนเต็มเลยในตำหนัก มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากมาย แล้วก็มีพระรูปหนึ่งคือหลวงพ่อสำราญจำได้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดปากคลองมะขามเฒ่าตอนนี้อยู่ในโรงแก้ว เขาบอกว่าเขาทรงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เรามองไปแล้วเป็นคนแก่ชราผมงอกขาว นุ่งชุดขาวอยู่ แต่เรานั่งอยู่ไกลๆเพราะลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมาก แล้วก็มีหลวงพ่อสำราญ เราก็บอกว่า อธิษฐานในจิตใจของเราว่าถ้าเป็นหลวงปู่สุขมาเข้าร่างชายคนนี้จริง ข้าพเจ้าขอเรียนวิชา คาถาอาคมสักบทหนึ่ง และข้าพเจ้าจะเดินทางไปทางไหน เพื่อจะศึกษาวิชาที่แท้จริง จากครูบาอาจารย์ เมื่ออธิษฐานเสร็จท่านหยุดรับแขก แล้วท่านหยุดแล้วก็มองมาทางเรา บอกเณรมานี่สิ คนก็แหวกให้เราก็เข้าไป ไปหาร่างทรงนะ เขาก็ไม่พูดอะไรเอาหูมาเณรกระซิบบอก มาอย่าคาไปอย่าข้องเราพี่น้องกันนะโมพุทธายะคงกระไดก้าวแรกอย่าเหยียบ เณรจงเดินทางไปทางทิศเหนือ แค่นั้น เราก็เดินทางออกไปไปทางทิศเหนือ ท่านท่องครั้งเดียวเราจำได้ ท่านบอกว่ามาอย่าคาไปอย่าข้องเราพี่น้องกันนะโมพุทธายะคง บันไดก้าวแรกกระไดก้าวแรกอย่าเหยียบให้เหยียบขั้นที่สอง เราก็มีจิตมุ่งไปสู่ภาคเหนือ หรืออยู่ทางทิศเหนือ ก็เดินทางไป เรียนวิชาต่างๆมากมาย แต่มันก็ไม่ใช่วิชา มันไม่ใช่วิชามันคืออวิชชา ที่เราเรียนมาแล้วนำมาซึ่งทุกข์ เพราะอะไร เพราะการเรียนของเรานั้นเป็นเวทมนต์คาถาอาคมสมุนไพรหรือการรักษาต่างๆซึ่งมาช่วยผู้อื่นล้วนๆไม่ได้ช่วยตัวเราเลย ในสมัยนั้นเรามีชื่อเสียงมา กับการรักษา คนเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนที่เป็นบ้า แล้วเราก็อยู่ที่ไหนไม่นานเมื่อสร้างเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อสร้างเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ จนในที่สุด เราหลงป่าอยู่สามวัน หลงอยู่ในป่าในหุบเขา น้ำกำลังจะหมดในวันที่สาม เราก็ ต้องหยุดพักแล้วเพราะมันโพเพแล้วมันหกโมงกว่าแล้วจะทุ่ม ก็กำลังจะหาที่ปักกลด ก็มีเสียงหนึ่งดังออกมา เณร หยุดก่อน ในขณะที่เราได้ยินเสียงสามวันเราไม่เจอผู้คนเราไม่เจอบ้านคน ได้ยินเสียงนั้น มีความกลัว จิตของเราลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม มันเป็นเสียงที่ดังและกังวาน มีอำนาจ เราก็หยุด แต่มันมีเสียงหนึ่งที่ทำให้เราไม่กลัว ขึ้นมาหาหลวงปู่ เราก็ดูไปรอบๆก็เห็นปากถ้ำซึ่งเราผ่านตรงนั้นมาแต่เราไม่เห็นปากถ้ำ แต่ตอนนี้เราเห็นปากถ้ำ เราก็เดินขึ้นไป จากทางพื้นเรียบขึ้นไปข้างบนประมาณร้อยเมตร เข้าไปในถ้ำ ก็ไปเห็นพระชรารูปหนึ่ง ผิวขาว สูงใหญ่ มีเชื้อสายจีน ก็ก้มลงกราบท่าน สามครั้ง เณรไม่ต้องไปไหนแล้ว หลวงปู่จะสอนวิชาให้กับเณร ก็กราบท่าน อยู่กับท่านเป็นเวลาสามปีจนกระทั่งท่านมรณภาพ ท่านก็อบรมสั่งสอน วิชาที่ท่านสอนมันเป็นวิชาจริงๆมันเป็นพระสัจธรรมจริงๆ ท่านไม่ได้ให้เราเรียนข้างนอก ท่านให้เราเรียนภายใน ให้ดูในขันธ์ห้า ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนของเรา เณรลองพิจารณาดูซิว่าไอ้ขันธ์ห้าเมื่อมันไม่ใช่ตัวตนของเราและไอ้ตัวตนของเราที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร เราก็นั่งพิจารณาขันธ์ห้า พิจารณาไงก็เข้าไปกล่าวกับท่าน ท่านก็บอกว่ายังใช้ไม่ได้ ไปทำมาอีก ก็ไปทำอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาสามปี ท่านก็บอกว่าดีแล้ว อีกสามวันหลวงปู่จะมรณภาพ แล้วสามวันหลวงปู่ก็มรณภาพ ก็มีพระผู้ใหญ่จากไหนไม่รู้มาเยอะแยะไปหมด มาลดน้ำท่าน เราถามว่าท่านมาจากที่ไหนมาจากวัดไหนท่านชื่ออะไรไม่มีใครตอบกับเราสักคน จนกระทั่งท่านกลับ เมื่อสรงน้ำเสร็จแล้ว ท่านก็กลับรดน้ำเสร็จแล้วท่านก็กลับ และองค์สุดท้ายก็บอกว่า เณรอย่าเผาหลวงปู่นะ นั่นแหละ พระที่มาทั้งหมดมีองค์สุดท้ายองค์เดียว ที่พูดกับเรา ก็พูดแค่นั้น เณรอย่าเผาศพหลวงปู่ ก็ไม่ได้เผา รุ่งเช้า เราก็ออกจากถ้ำเพื่อไปบิณฑบาต กลับมาไม่เห็นถ้ำแล้ว ถ้ำถูกปิดไปแล้ว เราก็เดินธุดงค์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป เดินธุดงค์ไปเรื่อยทั่วสยามข้ามฟากไปพม่า ข้ามฟากไปฝั่งลาวข้ามฟากไปเขมร สร้างวัดวาอาราม ด้วยความหลง คือหลงผิด คิดว่านั่นคือการสร้างบุญสร้างบารมี การช่วยเหลือผู้คน เราช่วยแบบผิดๆ นั่นคือความเชื่อของเรา ความเชื่อที่เราคิดว่ามันถูก มันถูกต้องแล้ว การที่เราสร้างวัดวาอาราม สร้างศาลาสร้างสำนักปฏิบัติธรรม สร้างเจดีย์ สร้างหอสวดมนต์สร้างกุฏิสร้างอะไรต่อมีอะไรมากมาย มันต้องเป็นบุญสิ แต่เปล่าเลย กลับมีโทษกับเรา เพราะการสร้างแต่ละครั้งสัตว์ตายไปนับประมาณไม่ได้ คนทั้งหลายที่มาหาเราเพราะความดัง มาตอนกลางวันก็ไม่เป็นไรสัตว์ตายน้อยหน่อย แต่มาตอนกลางคืนเนี่ยสัตว์ตายมาก มากมายเหลือเกินคนที่มาจากทั่วสารทิศมาหาเรา เมื่อรถออกจากบ้านในเวลากลางวันไม่เป็นไรในเวลากลางคืน แมลงที่มันบินเข้าไปเล่นไฟหน้ารถ ของญาติโยมที่จะมาพบกับเรา มันตายเพราะมาหาเรา มันตายเพราะศรัทธาของเขาเป็นศรัทธาที่ผิดๆ ตั้งแต่นั้นมาเราจึงไม่อยู่เป็นที่ เราจะเดินทางไปทั่วสารทิศ ไม่รับแขก ก็เดินทางไปทั่วสารทิศเจอคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ เจอคนทุกข์ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ จนกระทั่ง ไปแถวแถววังทอง ก็ไปหลงป่าอีก อีกครั้ง ไปหลงป่าครั้งนั้นก็ไปเจอนายพราน นายพรานบอกอ้าว เณร เข้ามาได้ยังไง บอกหลงมา